ตอนนี้ครับก็ได้เจ้าตัวนี้ครับพามาวัดกัลยาณมิตรฮะ อันนี้ก็ถึงวัดกัลยาณมิตรแล้วนะครับ นี่ กว้างมาก วันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่แดดไม่ค่อยมีเลย อากาศก็ ครึ้มๆหน่อย เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระข้างในโบสถ์กันนะครับ วัดนี้ก็กว้างมากเลย ไม่ได้มานานแล้วด้วย เดี๋ยวจะไปไหว้พระกันครับ ตอนนี้ครับก็ได้ธูปมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาไหว้พระกันนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนโบสถ์กันนะครับ เดี๋ยวจะไปไหว้หลวงพ่อโตนะฮะ ตอนนี้ครับก็อยู่ในโบสถ์แล้ว นี่ครับเป็นหลวงพ่อโตซำปอกงนะครับอยู่วัดกัลยาณมิตร เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกัน เนี่ยครับก็เป็นระฆัง ที่อยู่ในวัดกัลยาณมิตรนะฮะ ก็เป็นระฆังอันใหญ่เลย ตอนนี้ครับก็ได้ไหว้พระเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ต่อกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน เดี๋ยวจะมารอดูนะฮะ